สวัสดีครับ ผมสมศิลป์ผู้กองชัย ชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถีบ้านคูยินดีต้อนรับครับ บ้านคูตั้งขึ้นมาในปีพุทธศักราช 2425 รวมจนถึงปัจจุบัน เป็นเวลา 136 ปี แล้วมีเป็นหมู่บ้านที่หมู่บ้านขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็มีแตกย่อยออกไปอีกหลายสาขาหลายหมู่บ้านนะครับ บ้านคูนี่ก็จะได้ชื่อว่าบ้านคูก็มีประวัติอยู่จังซี่นะครับ มีชาวบ้านร่วมกลุ่มกันก่อคันคูใหญ่กันน้ำไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้งเลยชื่อว่าบ้านคูมาตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ เป็นชุมชนที่มีทรัพยากรธรรมชาติอุดมสมบูรณ์นะครับ ในน้ำมีป่าในน้ำมีเขาแล้วก็ซอยกันในการบริหารจัดการเป็นหมู่บ้านที่มีวัฒนธรรม มีอารยธรรมที่ดีนะครับ ชุมชนพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ จนมาถึง ร่วมกลุ่มกันเป็นกลุ่มชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถี ชุมชนเฮาก็ได้รับเกียรติจากทางอำเภอซำสูงให้แต่งตั้งเป็น1 ใน 4ของหมู่บ้าน ชุมชน OTOP ของ จังหวัดเฮานะครับก็ดีใจ นะครับ เพราะว่าของเฮามีศักยภาพหลายๆอย่างที่สิมาพัฒนาปรับปรุงให้พี่น้องในชุมชนเกิดรายได้ เช่น กลุ่มชุมชนต่างๆ เช่นกลุ่มทอผ้า กลุ่ม ทอเสื่อ แล้วก็กลุ่ม ไม้กวาดต่างๆนะครับ เดี๋ยวนี้กำลังพัฒนาขึ้นมาหลากหลายนะครับ แล้วก็มีโรงงานอุตสาหกรรมที่เกิดขึ้นในหมู่บ้าน ในชุมชนเฮาก็มีเช่นโรงปลาร้าแม่ประกาศโรงปลาร้าแม่ประกาศนี่ก็เป็น <coughs> สร้างชื่อเสียงให้อำเภอ คือได้ผ่านได้อย.แล้วก็ผ่านไอ้ GMP 5 ล้านนะครับ อันนี้สามารถส่งได้ทั้ง ในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับ อันนี้OTOPตรงนี้นะครับสร้างชื่อเสียงให้อำเภอซำสูงเฮานะครับ ฉะนั้นกลุ่มของเฮานี่ก็มีความสมานสามัคคีรักใคร่ปองดองกัน สามารถร่วมกลุ่มทำกิจกรรมให้มีความเจริญก้าวหน้าต่อไปได้ เรื่องวัฒนธรรมการแต่งกายของชุมชนในแบบหญิงแบบชายนี่ก็ส่วนมากก็ผู้หญิงนี่ก็จะ มีเสื้อไอ ตามประเพณีแล้วก็ใส่ผ้าถุงนะครับ ผู้ชายนี่ก็จะมีเสื้อพวกเสื้อมะฮ่อม หรือเสื้อมะฮ่อมผ้าสโลงทำด้วยสิ่งทอในชุมชนนะครับ เช่นผ้าไหมหรือผ้าฝ้ายอย่างนี้นะครับ วัฒนธรรมต่างๆนี่ของเฮานี่สิมายึดในฮีต 12 คอง 14 นะครับ เช่นประเพณีต่างๆนะครับ ประเพณีต่างๆ ประเพณีบุญเดือน 5 บุญเดือน 6 บุญบั้งไฟจังซี่นะครับ แล้วก็บุญสงกรานต์ บุญข้าวประดับดิน หรือบุญเข้าพรรษา เฮาก็สิมีการทำพิธีต่างๆในฮีต 12 คอง 14 ตลอดไปนะครับ ยึดติดตรงนี้มาตลอดนะครับ สำหรับอาหารการกินของท้องถิ่นเฮานะครับก็สิมีส่วนมากสิเป็นของภูมิปัญญาระดับหมู่บ้านนะครับสิมีเช่นว่า ต้มปลา อ่อมปลา ลาบปลา แกงเห็ด แกงหน่อไม้ ต้มไก่ หมกปลาร้าหรือหมกปลาแดกจังซี่นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ส้มปลาน้อย สิมีหลากหลาย ของหวานนี่ก็สิมีพวก มีข้าวหลอดซอง ขนมนางเล็ด ต้มข้าวเปลือก เข้ามาในชุมชนนี่ก็สิมามีเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวเฮาก็มีไว้นะครับ สิมีหลักๆก็สิมีวัดพุทธชาดา วัดพุทธชาดานี่ก็คือมีของเก่าเช่นว่าธรรมาสน์ไม้ที่มีอายุตั้งแต่ 80 ถึง 100 ปีนะครับ แล้วก็มีพระพุทธรูปหลายปางหลายเนื้อนะครับของพระพุทธรูป แล้วก็ มีสวนผักปลอดสารพิษ มีแหล่งน้ำ ให้ชมนะครับ มีแหล่งน้ำแล้วก็ก่อนกลับนี่เฮาก็มีศูนย์ชุมชนจำหน่ายผลิตสินค้า OTOP เฮานะครับ มีหลากหลายให้พี่น้องได้เบิ่งได้เลือก แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือมีของที่ระลึกจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ ลองมาเที่ยวบ้านคูนะพี่น้อง แล้วพระเจ้าสิติดใจ